สุพรรณบุรีดุดันดึงช้างศึกเจ้าพระยาชัยยานุภาพนำชัย ออกโรงโรมรันไม่ครันไม่คลาดทีมใดกึกก้องเกรียงไกรไปทุกทาง ตะลุยเอาชัยกับใครที่ท้าชนหัวใจคนสุพรรณนั้นเต็มพลัง เอาเชียร์ทีมเชียร์ตะโกนสุดเสียงดังดังเรารวมพลังพิชิตชัย ส่วนสทีเบอร์12กองเชียร์เรายิ่งเชียร์เรายิ่งมัน ส่วนสทีเบอร์12พี่น้องชาวสุพรรณเราพร้อมกันพร้อมใจมาด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณของเรา มาด้วยกันมาด้วยกันไม่เคยเกรงผู้ใด เฮ้ เลือดสุพรรณเชียร์เข้าไปสุพรรณบุรี FC เราภูมิใจสุพรรณบุรี สวมสที เบอร์12กองเชียร์เรายิ่งเชียร์เรายิ่งมัน สวมสที เบอร์12พี่น้องชาวสุพรรณเราพร้อมกันพร้อมใจมาด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณของเรา มาด้วยกันมาด้วยกันไม่เคยเกรงผู้ใด เฮ้ เลือดสุพรรณเชียร์เข้าไปสุพรรณบุรี FC เราภูมิใจสุพรรณบุรี มาด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณของเรา มา กันมาด้วยกันไม่เคยเกรงผู้ใด เลือดสุพรรณเชียร์เข้าไปสุพรรณบุรี FC เราภูมิใจสุพรรณบุรี
และตอนนี้ค่ะฝ้ายกับพี่ต่ายก็ได้อยู่กับคุณท็อปนะคะ หลังจากที่เราจบเกมไป 90 นาที วันนี้คุณท็อปมีความรู้สึกอย่างไรกับเกมในวันนี้บ้างคะ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้ราชบุรีเตรียมตัวมาดีนะครับ ต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนนะครับวันนี้ไม่สามารถเก็บ3แต้มในนัดแรกได้นะครับ ก็ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปตอนต้นฤดูกาลนะครับว่าความสำเร็จของ Suphanburi FC นั้นอย่านับว่าเราชนะกี่เกมครับ นับว่าเราแพ้กี่ครั้งแล้วเรากลับขึ้นมาใหม่นะครับมาพิชิตความพ่ายแพ้ของเรานั้นเนี่ยได้กี่ครั้งนั่นคือความสำเร็จของ Suphanburi FC นั่นคือกำลังใจของแฟนคลับกำลังใจของคนสุพรรณที่มีให้กับขุนพลของเราทุกคนนะครับวันนี้ เราเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเป็นการบ้านที่ทางผมเองแล้วก็ทางโค้ชมาโน่นะครับและทีมงานจะต้องรีบแก้ไขนะครับจุดบกพร่องก็คงจะต้องรีบนำไปแก้แล้วก็จุดไหนที่ดีอยู่แล้วนักเตะคนไหนที่มีศักยภาพอยู่แล้วเราก็คงจะให้กำลังใจกันต่อไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือเกมแรกของฤดูกาลนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราคงจะต้องเรียนรู้ นะครับแล้วก็ยอมรับในความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นแล้วก็อาทิตย์หน้าทันโทษอีกสอบประมาณวันที่15นะครับ15 มีนาเราก็จะมีเตะกับบางกอกกลาสที่บ้านใหม่นะครับก่อนหน้านั้นก็จะมีไปเยือนเทโรนะครับดังนั้นก็หนทางอีกยาวไกลครับต้องมาตามลุ้นกันต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ
แล้วอยากจะให้คุณท็อปฝากถึงแฟนๆบอลของเราอะค่ะ ที่เข้ามาเชียร์แล้วก็อยากจะให้คุณท็อปพูดถึงแฟนบอลนิดๆ
ต้องขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับ สุพรรณบุรีนั้นเราสร้างประวัติการประวัติศาสตร์มาโดยตลอดนะครับต่างประเทศนะครับทีมดอร์ทมุนด์มี South Wall สุพรรณบุรีของเรามี East Wall มีความเข้มแข็งมีความเป็นปึกแผ่นมีความสามัคคีไม่แพ้กันนะครับไม่แพ้ดอร์ทมุนด์แล้วผมเชื่อว่า East Wall ของสุพรรณบุรีนั้นเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องชื่นชมกองเชียร์ของ Suphanburi FC ทุกๆคนนะครับแฟนคลับของพวกเราทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอฝากนะครับฝากกองเชียร์ทุกๆคนว่าอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งสิ้นหวังสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับหนทางนี้ยังอีกยาวไกล อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับต้องเป็นกำลังใจให้พวกเรากันต่อไปครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ต้องขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ